โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้เรา ลองกันทดลองให้ฟังเพลงนะจ๊ะ กับนะจ๊ะพ่อมึงสิ ครับกับบทเพลงของใครก็ไม่รู้จำชื่อไม่ได้ แต่ว่าผมชอบดนตรีมันมากเลย เด็ดดวงมากเลยทั้ง ดนตรีและเนื้อหา ก็วันนี้เราจะมารีวิวตู้นี้กันอีกรอบหนึ่งครับ หลังจากที่ผมได้ทำการอุดลมใหม่แล้ว พอผมอุดลมใหม่เบสมันก็เลยตึ๊บตับตึ๊บตับขึ้นมาเลย ดูดิ พอผมอุดลมใหม่แล้ว อุดแบบทากาวใหม่อะทากาวอัดกาวใหม่แล้วก็เบสมันก็เลยรุนแรงแบบนี้ให้ดู ไปไง มันก็จะเป็นประมาณนี้ครับ แต่เดี๋ยวเราจะให้ดูกันอีกรอบหนึ่งว่าตู้นี้มีอะไรกันบ้าง โอเคเราปิดกันไปก่อนครับ ตู้นี้ผมจะใช้ดอกแอปเปิล2ดอก ซึ่งดอกแอปเปิลก็น่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วสำหรับสาย DIY ก็คือมาเป็นของลำโพงของ Apple ของ iStudio อะไรสักอย่างครับ มันจะมีอยู่รุ่นหนึ่งรุ่น HomePod อะไรสักอย่างหนึ่ง มันจะใช้ดอกตัวนี้แหละมาทำ มันจะเป็นดอกขนาดขอบในนะ4นิ้ว แต่ถ้าวัดข้างนอกมันจะประมาณ 4.5 นิ้ว ตัวนี้ครับ ไม่แพงครับ เดี๋ยวนี้เหลือดอกละ300 ซึ่งผมว่ามันราคาโอเคเลย เบสมันนุ่มดิ ขอบมันใหญ่เนี่ย แล้วก็เบสนุ่ม แล้วก็ใช้ดอกอะไรก็ไม่รู้3เล็กๆ 2.5 นิ้ว แล้วก็มีเสียงแหลม 2 นิ้วตัวนี้ นี่ครับ และตัวนี้ผมได้ <laughs> ทำการย้ายแผ่นเพจมาใหม่แล้ว ตอนแรกผมยึดข้างในแล้วลมมันรั่ว ผมก็เลยเอามาไว้ข้างนอกเลย นี่เอาแผ่นเพจถอดออกมา แล้วก็มายึดใหม่ข้างนอก โดยผมแปะกาวสองหน้าไว้ด้วยเห็นไหม แปะกาวสองหน้าไว้ เนี่ย กาวสองหน้านี่ดีมากเลยครับ เหนียวมาก ผมแปะไปแล้วผมแกะไม่ออกแล้วเนี่ย แล้วพวกด้านหน้าด้านข้างอะไรอ่ะ ผมก็อุดกาวสองหน้าไว้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นพวกเนี่ยขอบโซนเนี่ย ผมก็เอากาวสองหน้าแปะใหม่ แปะ แล้วก็ขอบพวกขอบลำโพงนี่ก็เช่นเดียวกัน ก็มีกาวสองหน้าอุดใหม่หมด อุดแล้วก็ยึด ด้านหลังยังไม่ทาสีครับ ยึดน็อตให้มันเยอะๆเข้าไว้ มีแปะพวกอันนี้ไว้ถอดประกอบเดี๋ยวงั้นจะถอดประกอบให้ดูกันอีกรอบหนึ่ง โดยตู้ตัวนี้ ถ้าใครเคยดูคลิปเก่าของผม ผมจะออกแบบให้มันพอจะตั้งได้อยู่ นี่ ถ้าปกติเขาก็จะวางกันอย่างนี้ใช่ไหม จริงๆผมใส่สายสะพายด้วยสายสะพายก็20 บาท ไปซื้อมาสายสะพายไม่แพงครับพวกนี้ สายกีตาร์หรือสายอะไรไม่รู้น่าจะสายกีตาร์แหละ นี่ครับ ก็ใส่สายสะพายมันจะได้หิ้วได้หน่อยเพราะว่ามันหนักครับมันหนักไอ้นี่ เอาวางงี้เลยแล้วกัน ตู้มันหนักครับเพราะว่าลำโพงดอกมันใหญ่เกินมันไม่เหมาะพกพาหรอกเพราะหลังกูจะหัก ถ้าคุณจะพกพาเนี่ยมันหนักมากตู้นี้ ยังไงเดี๋ยวจะแกะให้ดู เอาวางพื้นเลยดีกว่านะ เดี๋ยวผมปรับมุมกล้องแป๊บหนึ่ง ให้มุมกล้องมันเตี้ยๆหน่อยให้มันต่ำๆหน่อย เดี๋ยววุ่นวายแป๊บหนึ่งนะครับ ปรับมุมกล้องให้มันต่ำๆหน่อย จะได้อัดคลิปกันง่ายๆหน่อย โอเคก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมอันนี้สายชาร์จแบตใช้แบตของ สว่านไฟฟ้านะครับของชาร์ป เดี๋ยวจะให้ดูนี่ครับ ด้านบนแผ่นเพจสะท้อนแสงสวยงาม <laughs> มีรอยแตกรอยอะไรด้วยแต่ลมไม่รั่วนะครับผมอุดกาวดีอยู่เช็คแบตได้ เช็คแบตได้แบตยังเต็มอยู่ แล้วก็มีสวิตช์โยกมี รูชาร์จมี AUX เรียบร้อยส่วน passive ด้านข้างมันเป็นของอะไรก็ไม่รู้ของ ฮามาแกดอน ขอบมันหนาครับแต่ว่าตัวเด้งมันมีแค่ตรงนี้นะเนี่ยตัวเด้งๆมันมีอยู่แค่ส่วนนี้ตรงนี้มันเป็นขอบไม่รู้มันจะทำขอบมาให้ใหญ่โตเพื่ออะไรเด้งดีมากครับตัวนี้ ที่ดูในคลิปตอนแรก มีทั้งสองข้างเลย นี่ แล้วถ้าอัดดีๆนะครับเรากดดอกลำโพง passive มันต้องเด้ง นี่ถ้าเราอุดดีๆนะเนี่ยกดดอกลำโพง passive มันจะเด้งหน่อยหนึ่งแต่ก็ยังดีไม่มากเหมือนพวกตู้ทำสำเร็จเช่นเดี๋ยวเราจะแกะให้ดูข้างในกัน ว่ามีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเอาไขควงแป๊บหนึ่ง นี่ อันนี้ไขควงได้มาประมาณ100-200 ก็ดีนะมันสะดวกดี แต่ว่าซื้ออีกตัวหนึ่งดีกว่าที่มันเจาะได้ดีกว่าถ้าจะซื้อมาใช้งานจริงอ่ะ มันจะมีรุ่นที่มันเป็นเหมือนเป็นสว่านอ่ะ มันจะเจาะได้เดี๋ยวผมไขให้เสร็จก่อนแล้วกัน ตอนนี้ผมไขออกมาหมดละโอเค ผมก็ยังไม่ได้เก็บสายอะไรให้มันดีหรอกครับตัวนี้ ยังเป็นรุ่นเก่าๆอยู่แต่ว่าจะให้ดูว่าข้างในมีอะไรกันบ้างที่จริงผมก็เคยรีวิวไปแล้วแหละ ไปดูคลิปเก่าผมก็ได้ไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่ ก็ตัวนี้จะใช้แอมป์ของ ZK502Mt โดยผมโมคาปาเพิ่มไปด้วยเดี๋ยวนี้โมทุกตัวเลย โมคาปาเพิ่มไปเพราะว่าคาปาผมมีเยอะอยู่ ซื้อมาเป็นถุงอะ ซื้อมาเยอะครับ แล้วก็สวิตช์ใช้สวิตช์แบบโยกเห็นไหมนี่โยกปึ๊บปั๊บปั๊บปั๊บ แล้วก็นี่ตัววัดแบตก็จะใช้แบบนี้มีสวิตช์ test ส่วนแบตที่ผมบอกไงเนี่ยใช้แบตสว่านไฟฟ้าของชาร์ปอ่ะเนี่ย พวกนี้แบตอึดอยู่แต่สายไฟผมยังใช้เส้นเล็กอยู่นะที่จริงถ้าประกอบจริงๆไม่ค่อยแนะนำให้ใช้เส้นเล็กอย่างนี้นะให้ใช้เส้นใหญ่ๆจะดีกว่าถ้าเป็นพวกสายแบตอะเอาเส้นใหญ่ๆหน่อยดีกว่าอันนี้เล็กไปหน่อย แล้วก็ยาวๆแบบนี้ก็ไม่ค่อยดีนะครับเพราะว่า กระแสมันจะตกไงเพราะว่ายิ่งยาวอ่ะมันจะมีความต้านทานภายในสาย ยิ่งมันมีความต้านทานอ่ะ ความต้านทานยิ่งเยอะ มันก็จะมีแรงดันมาตกคร่อมที่สายไงก็จะได้แบบกระแสได้ไม่เต็มที่อ่ะแนะนำให้สั้นๆไว้สั้นๆแล้วก็เส้นใหญ่ๆไว้จะดีกว่า นี่ครับส่วนดอกก็เป็นดอกแอปเปิลครับ นี่ ส่วนพวกนี้ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ก็ไม่มีอะไรมากหรอกของแอมตัวนี้ ตู้เนี่ยผมไปได้มาจากใน Shopee น่าจะใบละ 300-400 เขาจะเจาะดอกมาให้ อยู่เจาะดอกด้านหน้ามาให้แล้วก็แถมไม้มาให้อีกแผ่นหนึ่งด้านหน้าเนี่ยไอ้ดอก4 นิ้วเนี่ยเขาเจาะมาให้แล้ว เนี่ยแต่ไอ้นี่ผมเจาะเองเนี่ยไอ้4 รูตรงกลางเนี่ยเจาะเอง ยังไงเดี๋ยวจะลองเพลงให้อีกเพลงหนึ่งเพลงลูกทุ่งมั่งเอาขวัญใจคนขายแรงเนาะ ขวัญใจคนขายแรงนี่อีกเพลงหนึ่งเสียงมันใช้ได้ดีเราจะ ไม่ทำการปิดตู้นะจะเปิดตู้แล้วก็เทสให้ดูอย่างเงี้ย แต่พอดีมันปิดให้นี่เดี๋ยวเปิด บอร์ดตัวนี้ก็โอเคอยู่นะ อ๋อนี่มันชอบมีปัญหาอย่างนี้อีกอันหนึ่ง เวลาเปิดเห็นไหมมันไม่ติดเห็นไหมเนี่ยมันเปิดมันไม่ติดครับเพราะว่าเหมือนว่า BMS มันตัดครับ เขาบอกหลายคนเขาบอกว่าใช้แบตอย่างเงี้ยแล้วมันตัดเขาแนะนำให้ขนาน capa เข้าไป ตัวหนึ่ง capacitor ค่าเยอะๆหน่อยขนานไปกับไอ้ตัวเนี้ย เพื่อว่าไม่ให้มันตัดเนี่ยตอนนี้มันตัดแล้วฮะมันไม่ทำงาน เนี่ย มันตัดครับต้องปิดปิดเปิดเปิดใหม่จนกว่ามันจะติด มันเหมือนว่า ไฟมันจ่ายเข้าไปเลี้ยงตรงนี้มันเยอะเกินแล้วไอ้ชุดเนี่ยชุดแบตเตอรี่ BMS ตัวนี้มันตัด เพราะว่ามันไม่ได้ออกแบบมาอย่างนี้ไงเดี๋ยวเราปิดเปิดใหม่เดี๋ยวมันก็มา ปิดเปิดเรื่อยๆเดี๋ยวก็มาครับ ตัวเนี้ย เดี๋ยวลองแป๊บ มาละ โอเคเดี๋ยวเราลองใหม่กันอีกรอบหนึ่ง แต่ถ้ามันไม่ปิดมันก็จะดังไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่เราให้ฟังเสียงใสๆแล้วกัน
กำแพงโรงงานทอดผ่านบังตา
ดูหลังตู้
ปิดภาพของน้องตรงหน้า แต่ว่า ไม่อาจกั้น
เดี๋ยวไงเดี๋ยวค่อยลองเพลงลูกทุ่งให้ฟังกันอีกรอบหนึ่ง
ใจ
ก็จะเป็นตู้ก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับ นี่ส่วนพวกการต่อ connector อะไรก็ใช้สายธรรมดาในการต่อ หลายคนน่าจะต่อไปแล้วแหละตู้นี้อาจจะยุ่งเหยิงหน่อยข้อเสียของการใช้ดอกแอปเปิลแบบนี้ก็คือมันกินแบตครับ มันใช้พลังงานเยอะมากเลยเนี่ยดอกเนี่ยมันกินแบตเยอะ แล้วผมก็เอามาต่อขนานกันด้วยนะ ตัวเนี้ย แล้วถ้าจำไม่ผิดนะเนี่ย เอามาต่อขนานกันด้วย ทำให้ค่าโอห์มมันลดลงไปอีกแล้วมันก็กินแบตแล้วมันก็เปลืองแบตไปหน่อย ถ้าแนะนำใครได้ตู้มันใหญ่ไงถ้าจะแนะนำพกพาคุณก็ใส่ไปดิแบตนะใส่ไป2ก้อนเลยแต่ถ้าคุณไม่พกพาคุณอยู่บ้านเฉยๆอะ คุณอยู่บ้านเฉยๆคุณก็ใส่ก้อนเดียวก็ได้แล้วก็ชาร์จเอา จะได้ประหยัดแบตเพราะว่าแบตมันแพงอยู่ โอเคเดี๋ยวเราจะยึดน็อตแล้วลองเพลงให้อีกรอบหนึ่งแล้วกัน ว่าเสียงเป็นไงแต่ว่าผมชอบใจเสียงมันมากเลยนะ เดี๋ยวยึดสัก4ตัว3ตัว4ตัว มีไขควงเงี้ยก็ดีสะดวกดี นี่ครับ มีคนมาถามซื้อผมเยอะแยะไปหมดไม่ได้ขายนะครับ ไปทำเอาเองแล้วกันไปประกอบเองโหเอาไว้แจก <laughs> โอเค ยึด4ตัวก็พอแล้วแต่4ตัวลมมันยังรั่วอยู่ ยึดอีกก็ได้วะ ยึดอีกสัก2ตัวแล้วกัน ต้องยึดให้ครบนะครับตู้ปิด เราต้องปิดให้สนิท ถ้าเราปิดไม่สนิทลมมันจะรั่วถ้าลมมันจะรั่วแล้วเบสมันจะไม่ดีเลย อีกสักตัว จนยึดจนจะหมดแล้ว โอเคแค่นี้แหละมาลองเสียงกันอีกรอบหนึ่ง เราจะฟังเพราะๆกันบ้างไม่ต้องบ้าพลังกันเนาะ ด้วยบทเพลงขวัญใจคนขายแรงนี่แหละ
บนทางรักอันมืดมน น้อยวาสนา ชินชารู้ค่าของคน บางครั้งเหน็ดเหนื่อยเหลือทนขอหน้ามนทนให้แรงใจ
ตู้ตั้งได้นะ
หยาดเหงื่อแรงงานเปลี่ยนมันให้กลายเป็นเงิน ทุกภัยเข้ามาเผชิญ อย่าเมินอย่าหนีพี่ไกล ตราบใดบนฟ้า ตะวันสาดแสงส่องไป ความหวังแสนไกล คงใกล้เข้ามาสักวัน
ไง
มีน้องเคียงกายพี่ใจเกินร้อยอดทนวันนี้อีกหน่อย รอคอยปลายทางที่ฝัน หัวใจคนจน ขอคนปลอบใจซึ่งกันเท่านี้พี่พร้อมฝ่าฟัน เพื่อขวัญใจ
พอแล้วครับ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละเป็นการรีรันอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันเพราะว่าผมได้ทำการอุดอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ย ขาก็มีการต่อนี่ยึดเรียบร้อย เสียงดีอยู่ครับแต่สภาพภายนอกอาจจะดูไม่ค่อยสวยงามเหมือนเจ้าอื่นๆ แต่ว่าทำแล้วได้เสียงขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคละโอเคมากเลยแหละไม่ใช่โอเคธรรมดาด้วย ไปแล้วครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ